สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฟลอร่ากับโน้ตจะพาเรากลับไปที่เชียงใหม่ เมืองโปรดของพวกเขากันอีกครั้ง ช่องนี้มีผู้ติดตามถึง 181,000 คนเลยนะคะ คลิปนี้มีชื่อว่าเชียงใหม่เซอร์ไพรส์เราทุกครั้งที่มาเยือน สำรวจนอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งแค่ชื่อคลิปก็บอกแล้วว่า เราจะได้เห็นเชียงใหม่ในมุมมองที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเท่านั้น ใครที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวเชียงใหม่ หรืออยากเห็นเชียงใหม่ในมุมมองใหม่ๆ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด และอย่าลืมกดติดตามช่องฟลอร่ากับโน้ตไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ ฟลอร่าและโน้ตกลับมาเยือนเชียงใหม่ เมืองที่พวกเขาเคยใช้ชีวิตอยู่ถึง 3 ปี สิ่งแรกที่พวกเขาอยากทำคือไปกินอาหารเช้าที่ร้านโปรดนั่นก็คือ ร้านข้าวมันไก่ ฟลอร่าเล่าว่าร้านนี้พิเศษมาก เพราะเธอเคยกินตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลาย และอาจจะเป็นร้านข้าวมันไก่ที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่เลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พูดถึงเรื่องการเช่ารถมอเตอร์ไซค์ในเชียงใหม่ ฟลอร่าเตือนว่า ถ้าใครวางแผนจะเช่ารถ ต้องมีใบขับขี่และใบอนุญาตสากลให้พร้อม เพราะช่วงนี้มีจุดตรวจเยอะมาก โดยเฉพาะบริเวณคูเมืองและรอบๆตัวเมืองเชียงใหม่ พวกเขามักจะถูกตำรวจเรียกตรวจ เพราะหน้าตาเหมือนชาวต่างชาติ แต่พอโน้ตพูดภาษาไทย ตำรวจก็ปล่อยผ่านไปฟลอร่าบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วง high season ค่าเช่ารถสกูตเตอร์ น่ารักๆแบบที่พวกเขาเช่าอยู่ที่ประมาณ 250 บาทต่อวัน ทั้งคู่แวะไปทักทายเจ้าของร้านข้าวมันไก่ ซึ่งเป็นคนอัธยาศัยดีมาก ฟลอร่าเล่าว่าย่านเมืองเก่าเล็กๆ แห่งนี้มีอาหารท้องถิ่นอร่อยอร่อยเยอะมากทั้งข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ก๋วยเตี๋ยว และของหวาน เมื่อไปถึงร้านข้าวมันไก่ ฟลอร่าอธิบายว่าเราไม่ต้องสั่งอาหารที่เคาน์เตอร์ แต่สามารถไปหาที่นั่งได้เลยแล้วค่อยสั่งไก่ จะมีทั้งไก่ต้มและไก่ทอดรวมถึงหมูสเต๊กด้วย แล้วค่อยตะโกนสั่งคนขายไก่ที่อยู่หน้าร้าน ฟลอร่าตื่นเต้นมากที่ร้านนี้เสิร์ฟซุปให้แบบร้อนๆ และเติมให้ตลอดก่อนที่ซุปจะหมดชามซะอีก พวกเขาได้ลองทั้งข้าวมันไก่และหมูสเต๊ะ ฟลอร่าบอกว่าหมูสเต๊ะอร่อยขึ้นกว่าเมื่อก่อน เพราะเนื้อนุ่ม ชุ่มฉ่ำไม่แห้งเหมือนเมื่อก่อน ฟลอร่าเล่าว่าร้านข้าวมันไก่ร้านนี้เคยโด่งดังมากในอดีต ขนาดราชวงศ์ยังเคยเสด็จมาเสวย และร้านยังได้รับชามสีเขียว ซึ่งเปรียบเสมือนมิชลินไกด์ของประเทศไทย ราคาอาหารที่นี่ก็ไม่แพง ทั้งหมดแค่ 220 บาทเท่านั้น หลังจากอิ่มอร่อยกับข้าวมันไก่แล้ว ทั้งคู่ก็ไปต่อกันที่ร้านขนมหวานชื่อ วันละมุน ซึ่งอยู่ใกล้กับ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ร้านนี้เสิร์ฟขนมไทยโบราณหน้าตาสวยงาม ฟลอร่ากับโน้ตเลือกชิม ขนมเปียกปูน และขนมใส่ไส้ ฟลอร่าอธิบายว่าขนมใส่ไส้มีไส้ถั่วเขียวอยู่ข้างใน และไม่หวานมากต้องเติมน้ำตาลเพิ่ม จากนั้นฟลอร่าก็แนะนำแพลตฟอร์ม Squarespace สำหรับคนที่อยากสร้างเว็บไซต์ ต่อมาทั้งคู่ก็ไปที่ร้านกาแฟ Early O ซึ่งเป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟสวยๆ ในเชียงใหม่ ฟลอร่าเล่าว่า แถวนี้เรียกว่า ช้างเผือก ซึ่งเป็นย่านที่นิยมในหมู่คนไทย เพราะมีโรงเรียนและมหาวิทยาลัยหลายแห่ง นักศึกษาชอบมานั่งเล่นแถวนี้ หลังจากพักผ่อนที่ร้านกาแฟแล้ว ฟลอร่ากับโน้ตก็ไปที่ ตลาดสิริวัฒนา หรือกาดธานิน ซึ่งเป็นตลาดโปรดของพวกเขา ทั้งคู่เคยมาซื้อของที่นี่บ่อยๆ สมัยที่ยังอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่ ตลาดแห่งนี้มีทั้งอาหารปรุงสำเร็จ ของว่าง ผักสด เนื้อสัตว์ และของฝากฟลอร่าบอกว่าตลาดนี้สะอาดมาก ที่ตลาดแห่งนี้ ฟลอร่ากับโน้ตได้ลอง ไส้อั่วจากร้านที่ได้รับ ชามสีเขียว อีกแล้ว ฟลอร่าบอกว่าไส้อั่วร้านนี้อร่อยมาก ไม่มันเกินไป และเต็มไปด้วยสมุนไพรฟลอร่าแนะนำว่า มาเชียงใหม่ต้องลอง ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู หนอนไม้ไผ่ทอด และข้าวซอย ฟลอร่ากับโน้ตยังได้ซื้อ มันฝรั่งทอดที่ตลาดนี้ด้วยฟลอร่าบอกว่า มันฝรั่งทอดแบบนี้เป็นของโปรดของเธอ และอร่อยกว่ามันฝรั่งทอดแบรนด์ดังๆ จุดหมายสุดท้ายของวันคือ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงาม และเหมาะกับการมาวิ่งออกกำลังกาย และชมพระอาทิตย์ตก ฟลอร่ากับโน้ตเล่าว่า พวกเขาเริ่มมาวิ่งที่นี่บ่อยขึ้น และมีคนจำพวกเขาได้ด้วย เหตุผลที่ฟลอร่ากับโน้ตทำวิดีโอนี้ ฟลอร่ากับโน้ตต้องการแบ่งปันประสบการณ์การกลับมาเยือนเชียงใหม่ในมุมมองที่แตกต่างออกไป พวกเขาอยากแนะนำร้านอาหารอร่อยๆ ร้านกาแฟบรรยากาศดี ตลาดท้องถิ่น และสถานที่สวยๆ ที่อาจจะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม แต่ก็มีเสน่ห์และน่าสนใจไม่แพ้กัน ความคิดเห็นจากผู้ชม คอมเมนต์แรกนะคะ ถ้าคุณมีใบอนุญาตสากล มันถูกกฎหมายไหม ความคิดเห็นต่อมาเราไปที่ร้านกริดโอชาแทนดูคล้ายๆกัน อร่อยมาก แต่จะกลับไปลองอีกครั้ง ผู้ชมท่านหนึ่งกล่าว ฉันรอคอยที่จะได้เห็นคุณเจอพี่สาวของคุณอีกครั้ง คุณก็รู้ว่าฉันกำลังพูดอะไร อีกหนึ่งความเห็น คุณสามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคุณภาพอากาศ หมอกควัน และอื่นๆของเชียงใหม่ในขณะนี้ได้ไหม ฉันจะไปประเทศไทยในเดือนมีนาคม และอยากไปเชียงใหม่มาก แต่ได้ยินมาว่าไม่ใช่เดือนที่เหมาะสมที่จะไปเนื่องจากฤดูเผา ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์หนึ่ง โอ้ ฉันรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้เจอพวกคุณในยุโรป ฉันอาศัยอยู่ในลอนดอน ฉันกำลังวางแผนเดินทางไปเชียงใหม่ หรือโซลในปีหน้า vlog ยอดเยี่ยม ผู้ชมท่านหนึ่งแสดงความรู้สึก ดีมาก และยินดีต้อนรับสู่ยุโรป คอมเมนต์หนึ่ง ได้ยินมาว่าพวกคุณกำลังจะไปเที่ยวยุโรป โปรดไปที่สโลวีเนีย ถ้าคุณมีโอกาส มีความทรงจำที่ดีมากที่นั่น หนึ่งในประเทศโปรดของฉันในยุโรป ขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทางในยุโรป ความเห็นหนึ่ง เชียงใหม่ห่วย ผู้ชมท่านหนึ่งกล่าว ฉันให้เครดิตพวกคุณเสมอสำหรับความรักที่ฉันมีต่อเชียงใหม่ และช่างเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบเพราะฉันกำลังจะกลับไปที่นั่นในเดือนพฤษภาคม และฉันมีคำแนะนำใหม่ๆ ขอบคุณฟลอร่าและโน้ต อีกท่าน หวังว่าคุณจะไปเที่ยวทะเลสาบโคโม ประเทศอิตาลีในการเดินทางไปยุโรปของคุณ คอมเมนต์หนึ่ง แล้วฤดูเผาและอุณหภูมิที่ทนไม่ได้ในตอนนี้ล่ะ ผู้ชมท่านหนึ่งแสดงความรู้สึก ความรักมากมาย และผู้ชมที่แท้จริงของคุณจากเนปาล รอไม่ไหวแล้วสำหรับ vlog ในยุโรปของคุณ ฟลอร่าและโน้ต อีกท่าน เป็นสถานที่ที่สวยงามและการเชื่อมต่อที่พิเศษของความเงียบสงบในโลกที่วุ่นวาย ขอบคุณอีกครั้งที่พาเราไปกับคุณทั้งสองในการเดินทางผ่านชีวิต คอมเมนต์หนึ่ง พวกคุณทำวิดีโอได้ดีที่สุด สนุกมาก และฉันชอบบุคลิกของคุณ ขอบคุณ ผู้ชมท่านหนึ่ง ทำให้ฉันอยากกลับไปตอนนี้เลย ตอนนี้อยู่ที่โอมาน ครั้งสุดท้ายที่เราอยู่ที่นั่นมักจะเดินเล่นที่มหาวิทยาลัยในตอนเช้า อีกท่าน อ้อ ฉันคิดถึงเชียงใหม่ เมืองที่สวยงาม ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่า มื้ออาหารของคุณจะราคาเท่าไหร่ ดีจังเลย ดีใจที่พวกคุณจะมาที่ยุโรป คอมเมนต์หนึ่ง ฟลอร่าและโนตคุณทั้งสองทำเนื้อหาที่ดีที่สุดในเชียงใหม่ เสมอในความคิดของฉัน ฟลอร่าและโนต ฉันเคารพคุณทั้งสองมาก ฉันขอให้คุณทั้งสองโชคดีกับการสร้างบ้านในฝันของคุณในประเทศไทย ผู้ชมท่านหนึ่ง เป็นทางเลือกที่ดีครับ โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบผลไม้ไทยและไม่ค่อยชอบขนมไทยเท่าไหร่ แต่ฉันชอบขนมถั่วแพรกับน้ำตาลจิ้มของมัน ครอบครัวของฉันทำมะม่วงอบแห้งเอง อีกท่าน เราจะไปเชียงใหม่ในเดือนเมษายน จะลองหนอนไม้ไผ่แน่นอน คอมเมนต์หนึ่งฉันดูช่องนี้เป็นประจำตอนนี้ ฉันรู้สึกว่าฟลอร่าเป็นผู้หญิงไทยจริงๆแล้วรักพวกคุณ ผู้ชมท่านหนึ่ง ตลาดศรีวัฒนาเป็นที่โปรดของฉันเราอาศัยอยู่ไม่ไกลดีมาก อีกท่าน พวกคุณเช่าสกูตเตอร์จากร้านไหน คอมเมนต์หนึ่ง คุณต้องมีเงินเท่าไหร่ในการอยู่ที่นั่น1 เดือน ผู้ชมท่านหนึ่ง ชอบศรีวัฒนาชอบลองร้านขายไส้กรอก 3-4 ร้าน รวมถึงร้านกาแฟกะหรี่ปั๊บ อีกท่าน เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยม เราอยู่ที่เชียงใหม่ตอนนี้เหมือนกัน จะลองร้านขนมหวานขอบคุณที่แบ่งปัน คอมเมนต์หนึ่ง ไม่มีอะไรเลยที่นั่นมีวัดมากเกินไป คุณต้องจ่ายเงินทุกครั้งที่เข้าไป ไม่มีอะไรทำให้ฉันประหลาดใจนอกจากโสเพณี ผู้ชมท่านหนึ่ง คุณทั้งสองน่ารักมากสบายสบาย อีกท่าน การเดินเล่นในตรอกซอกซอยของเมืองเก่าเชียงใหม่ ในวันที่อากาศร้อนจัดจะช่วยชำระล้างจิตวิญญาณของคุณ สถานที่ที่ผ่อนคลายที่สุดแห่งหนึ่งในโลก คอมเมนต์หนึ่ง ฉันยังดูวิดีโอไม่จบ แต่ฉันต้องแสดงความคิดเห็นทันที 555 ข้าวมันไก่เป็นหนึ่งในอาหารไทยที่ฉันชอบ พวกคุณกำลังทำให้ฉันน้ำลายไหล ฉันอาจจะกินไก่ได้2 จาน ต้องบันทึกสถานที่นี้ไว้จนกว่าฉันจะไปเชียงใหม่ ผู้ชมท่านหนึ่ง วิดีโอยอดเยี่ยม ขอบคุณที่แบ่งปันดูแล อีกท่าน เราเคยไปที่นั่นมาก่อน ฉันคิดว่าอาหารก็โอเค ส่วนน้อยมาก ฉันคิดว่ามันเกินจริง ถ้าคุณบังเอิญอยู่แถวนั้น และต้องการข้าวมันไก่ แน่นอน แต่ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง คอมเมนต์หนึ่ง ฉันไม่กินเนื้อโดยทั่วไป แต่ไส้กรอกทางเหนือ จะแห้งกว่า และมีรสตะไคร้ที่เข้มข้นก็อร่อย การเป็นที่รู้จัก ความกดดันที่จะต้องเป็นนักวิ่งที่ดี 555 ผู้ชมท่านหนึ่ง เชียงใหม่และภูเก็ต มักจะมีจุดตรวจ กระบี่ เริ่มทำเป็นครั้งคราวในช่วงฤดูท่องเที่ยว ต้องมีเอกสารที่ถูกต้อง อีกท่าน ชอบฟังคุณพูดภาษาไทย อาจจะทำเนื้อหาการสอนภาษาไทยด้วยได้ไหม คอมเมนต์หนึ่ง ดูเหมือนว่าทุกคนในสวนสาธารณะ ร้านกาแฟจะอยู่ที่นั่นเพื่อใช้โทรศัพท์ ผู้คนไม่ได้แค่พูดคุยและติดตามกัน ผู้ชมท่านหนึ่ง นี่เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา เพราะเราอยู่ที่เชียงใหม่ในขณะนี้ เรากำลังมองหาสถานที่ไส้อั่วที่ยอดเยี่ยมทั้งหมด และตื่นแต่เช้าเพื่อไปตลาดที่คุณไป เราลองไส้อั่วทั้งสองที่แล้วและเห็นด้วยว่า ร้านที่คุณแสดงนั้นดีที่สุด เราไม่เห็นมันฝรั่งทอด ขอบคุณสำหรับเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมของคุณ เราดูมันทุกสัปดาห์ อีกท่าน ประเทศนี้มีอาคารที่สวยงามที่สุดในโลก ปิดท้ายด้วย เชียงใหม่มีบรรยากาศและความรู้สึกพิเศษ ยากที่จะแสดงออกแต่มันผ่อนคลายจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการกลับมาเยือนเชียงใหม่ของฟลอร่ากับโน้ต ดูแล้วคิดถึงเชียงใหม่ขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะคะ ใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศสบายๆ อาหารอร่อยๆ และสถานที่สวยๆ นอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ก็ลองตามรอยฟลอร่ากับโน้ตกันได้เลยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ มีความทรงจำหรือประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับเชียงใหม่บ้าง มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ หรือใครมีสถานที่แนะนำในเชียงใหม่ ก็บอกกันได้เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Flora กับโน้ต เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ทำคลิปสนุกๆ แบบนี้ออกมาให้เราชมกันอีกเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย